You abandoned a certain debt that needs repayment, and your creditor is aware of your resurrection.
แกเนี่ยเห็นนะว่าขโมยเข้ามา และแกก็คว้าไม้กอล์ฟมาแล้ว จะฟาดกระบาลมันอยู่แล้ว สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจ มาพูดคุยกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ที่นี่ที่เดียวครับ Major Group ครับสำหรับตัวอย่างในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นตัวอย่างหนังที่ไม่ได้เป็นฟอร์มใหญ่เป็นจักรวาลต่อเนื่อง หรือว่าเป็นหนังภาคต่อรีเมคจากการ์ตูนรีเมคจากอะไรก็ตามนะฮะ เป็นหนังเรื่องใหม่เลยครับใหม่เอี่ยมอ่องเรียกว่ามีต้นทุนมาจากหนังเรื่องอะไรมาก่อนนอกจากชื่อของผู้กำกับกับผู้อำนวยการสร้างอย่างเดียวนะครับ หนังที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือภาพยนตร์ที่ใช้ชื่อว่า Nobody นั่นเองครับ ย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าพูดถึงหนังแอคชั่นเนี่ย เราก็มักจะนึกถึงหนังแอคชั่นที่เต็มไปด้วยการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกมีหุ่นยนต์มีสัตว์ประหลาดอะไรออกมาเต็มไปหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในเส้นทางของหนังแอคชั่นเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้กับหนังแอคชั่นที่เป็นเรื่องของมนุษย์แท้ๆครับ คนธรรมดาเนี่ยแหละครับที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เรียกว่าหนังแบบพระเอกลุยเดี่ยวเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ในวงการหนังอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาการไปในแต่ละยุคสมัยเรื่อยๆครับ ถ้าพูดถึงหนังลุยเดี่ยวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะต้องนึกถึงเจสันบอร์นครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหหนึ่งเดียวคนนี้เลยครับ John Wick ครับ หนังในสกุลนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกันก็คือพระเอกเนี่ยโหเก่งชิบหายเลยครับ เก่งมากๆ ลุยเดี่ยวไม่ว่าคู่ต่อสู้มากี่คนก็สู้ไม่ได้ครับ แต่บนความเก่งของตัวละครเอกในเรื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดออกไปเกินเลยจากตรรกะความสมจริงสมจังนะครับ นอกจากนั้นหนังทำนองนี้โดยเฉพาะไอ้ที่ต่อเนื่องมาจาก John Wick เนี่ยก็จะมีการสร้างโลกอาชญากรรมยุคใหม่เข้ามาครับ มีเรื่องของสายลับนักฆ่า องค์กรลึกลับนอกกฎหมายอะไรแบบนั้นครับ ส่วนตัวละครเอกที่สร้างขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประเภทจอมยุทธที่เก็บงำฝีมือของตัวเอง แล้วเร้นกายอยู่ในสังคม แต่กลับโดนเหตุผลบางอย่าง กระชากตัวเขาให้กลับคืนมาสู่วงการครับหนังเรื่อง Nobody เรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับเรียกว่าถ้าฉายสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาคงจะเรียกเรื่องนี้ว่าเป็นเจสันบอร์นเวอร์ชันหนุ่มใหญ่ครับแต่ถ้าฉายณวันนี้เนี่ย Nobody ได้รับฉายา John Wick ฉบับพ่อบ้านแน่นอนครับ ตัวอย่างหนังเรื่อง Nobody นะครับเปิดฉากขึ้นมาด้วยการให้เราได้เห็นบ้านหลังหนึ่งครับที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่ดูเหมือนจะมีอันจะกินนะครับแต่ว่าหน้าบ้านมีรถตำรวจยืนอยู่ครับแล้วก็ตรงขวามือเนี่ยเจ้าของบ้านล่ะครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเจ้าของบ้านหลังนี้มีชื่อว่าฮันแมนเซลครับนั่นก็คือตัวละครของคุณบ๊อบ โอเดนเคิร์กนั่นเองนะครับนักแสดงที่โด่งดังมาจากบทของซอลกูดแมนจากซีรีส์ Breaking Bad แล้วก็ Better Call Saul นั่นเองนะครับพูดถึงบ๊อบ โอเดนเคิร์กสักหน่อยนะครับบ๊อบ โอเดนเคิร์กเนี่ยปัจจุบันถือว่าแกมาได้ไกลมากจริงๆนะครับเพราะพื้นฐานตัวแกเองเนี่ยเป็นนักเขียนบทตลกมาก่อนครับแล้วก็มีงานแสดงในบทสมทบบทประกอบที่สร้างสีสันให้กับซีรีส์เท่านั้นครับเรียกว่าชื่อบ๊อบ โอเดนเคิร์กเนี่ยไม่ได้เป็นดาราที่โด่งดังอะไรมากมายครับ จนย่างก้าวเข้าสู่วัยประมาณ ห้าสิบ ต้นๆครับ เจ้าตัวกลับมาแจ้งเกิดในวัยใกล้เกษียณครับ กับบททนายสุดแสบซอลกูดแมนในหนังเรื่อง Breaking Bad ครับ แล้วไอ้ซอลกูดแมนเนี่ยก็แสบถึงขั้นว่ามีซีรีส์ของตัวเองออกมาในชื่อเรื่องว่า Better Call Saul ซึ่งเป็นงาน spin-off มาจาก Breaking Bad นั่นเองครับ สุดท้ายเนี่ยบ๊อบ โอเดนเคิร์กก็กลายมาเป็นรุ่งตอนแก่นะครับ แล้วล่าสุดก็ได้กลายมาเป็นพระเอกหนังแอคชั่นในวัย หกสิบ ปีครับ กลับไปที่ตัวอย่างของ Nobody นะครับ ตัวละครของบ๊อบ โอเดนเคิร์กที่ผมจะขอเรียกว่ามิสเตอร์ฮันเนี่ย คุณฮันเนี่ยแกมายืนอยู่หน้าบ้านตำรวจมา เพราะว่าบ้านแกเนี่ยโดนโจรบุกรุกเข้ามาครับ ตัวแกเองเนี่ยเราก็เห็นอยู่ครับว่าแกยืนนึกอยู่เนี่ย แกนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปครับว่าแกเนี่ยเห็นนะว่าขโมยเข้ามา และแกก็คว้าไม้กอล์ฟมาแล้ว จะฟาดกระบาลมันอยู่แล้ว แต่ว่ากลับไม่ตีครับ เพราะแกไม่ทำอะไรโจรโจรขึ้นบ้านงัดทรัพย์สินไปเนี่ย แกก็โดนลูกเมียมองแปลกๆครับว่าพ่อไม่ได้เรื่องเลยอะพ่อไม่ได้ความเลยทำไมพ่อปล่อยให้โจรหนีไปแบบนั้น ไม่แค่นั้นครับ เพื่อนที่บ้านก็ดูถูกคนที่ทำงานก็ถามเป็นเสียงเดียวกันครับว่าทำไมแกไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าแกบอกว่าแกไม่อยากให้อะไรมันบานปลายไปมากกว่านั้นครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในต้นตัวอย่างเนี่ย เราก็เห็นเลยครับว่าไอเหตุการณ์โจรงัดบ้านแล้วพี่ฮัทแกไม่ทำอะไรเนี่ย แกก็กลายเป็นคนที่แบบอมทุกข์อมโศกครับ รู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของตัวเองนะครับ ไม่ว่ามองไปที่ครอบครัวไม่มีใครมองแกเหมือนเดิมครับ รู้สึกเหมือนแกเป็นคือพ่อที่ใช้ไม่ได้นะครับ พ่อที่ไม่ได้เรื่องแล้วครับ เราเห็นเลยครับว่าแกเก็บกดกับเรื่องนี้มาก แล้วก็รู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆครับ มันส่งผลไปถึงชีวิตคู่ของแก แล้วก็ทำให้ชีวิตแกเนี่ยไม่มีความสุขครับ
Heard you had some excitement last night. I wish they'd have picked my place, you know?
Why didn't you take him out?
I was just trying to keep the damage to a minimum.
แกไปปรึกษาพ่อเหมือนกันนะครับ ตัวละครพ่อของบ๊อบ โอเดนเคิร์กเนี่ยเล่นโดยคริสโตเฟอร์ ลอยด์นะครับ ดรเอมเมต บราวน์จาก Back to the Future นั่นแหละครับ พ่อยังบอกเลยครับว่าลูกชายดูแปลกๆไปนะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้แกต้องอมทุกข์อมโศกขนาดนี้เนี่ย สุดท้ายมิสเตอร์ฮัทแกก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ละฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ฉันจะต้องกลับไปแก้ไขไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้น แกนั่งรถไฟไปครับ คิดว่าแกไปดักเจอครับ ไปดักเจอไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่มางัดบ้านแกนั่นแหละ แล้วแกเอาปืนไปด้วยต้นตัวอย่างมีให้เห็นเลยนะครับว่าในบ้านแกมีปืนลูกโม่อยู่กระบอกนึงครับ แต่ในฉากฉากนี้เนี่ยทำให้เราตกใจขึ้นมาได้พอสมควรครับ เพราะว่าแกงัดปืนลูกโม่ออกมา แล้วแกก็บอกไอ้วัยรุ่นทั้งหมดว่ามึงดูนะ แล้วแกก็เอากระสุนออกหมดเลยครับ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุตะลุมบอนกันขึ้นครับ
There's a long dormant piece of me that so very badly wants out.
What are you still doing here, old man?
อันนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับ เพราะว่ามิสเตอร์ฮัทเนี่ยแกดูเก่งมากครับ เก่งระดับที่ว่าไอ้มันเอาขวดตีแกจับขวดแล้วก็กระแทกกลับไปที่หน้าไอ้คนนะครับ แล้วก็แบ็คแฮนด์ไปอีกทีขวดแตกกระจายเต็มกระบาลเลยครับ เรา sense ได้ตั้งแต่โปสเตอร์หนังแล้วล่ะครับว่าตัวละครของคุณบ๊อบโอเดนเคิร์กเนี่ยจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แต่ไอความสามารถความไม่ธรรมดาความเก่งกาจของตัวละครมิสเตอร์ฮัทที่แสดงโดยบ๊อบโอเดนเคิร์กเนี่ยแกไม่ได้เหนือมนุษย์อะไรมากมายนะครับ คือยังโดนส้นตีนเด็กอยู่บ้างนะฮะ <laughs> ในฉากนี้แกก็โดนต่อยด้านหลังอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็สู้ได้แบบไอ้ไอ้ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเรียกว่าบอบช้ำไปพอสมควรครับ แต่ในฉากไอ้รถไฟฉากนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นครับว่าตัวละครของบ๊อบโอเดนเคิร์กนี่มีฝีมือใช้ได้เลยครับ
It's been a hell of a day.
ตัวแกเองกลับบ้านมาพร้อมกับรอยสะบักสะบอมฟกช้ำดำเขียวพอสมควรนะครับ นี่แหละครับชัดเจนครับว่ามิสเตอร์ฮัทที่เราว่าเนี่ยตัวละครของบ๊อบโอเดนเคิร์กก็คืออีกหนึ่งจอมยุทธที่เร้นกายอยู่ในฐานะของพ่อบ้านธรรมดาธรรมดานั่นเองครับหนังตัวอย่างก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับเริ่มบรรเลงเพลงลุยทันทีครับด้วยการเปิดให้เราเห็นครับว่าโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้ก็คือเดวิดลีชครับเดวิดลีชผู้กำกับจากหนังชุด John Wick นั่นเองนะครับที่จะมาดูแลหนังเรื่อง Nobody ในฐานะโปรดิวเซอร์ของหนังครับอย่างที่ผมบอกครับพอชื่อเดวิดลีชขึ้นมาเนี่ยไม่หยุดเลยครับเราได้เห็นอีกสารพัดครับที่เป็นการเปิดเผยตัวละครมิสเตอร์ฮัทหรือว่าตัวละครของบ๊อบโอเดนเคิร์กครับไอ้ปืนลูกโม่กระบอกแรกที่เราเห็นเนี่ยธรรมดาไปเลยครับเพราะแกมีอาวุธสงครามอยู่เต็มไปหมดครับพร้อมกับใบประวัติอะไรบางอย่างครับที่อยู่หน้าจอนี่น่าจะเป็นการบอกเราละครับว่าตัวละครมิสเตอร์ฮัทเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับน่าจะเคยยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกวายร้ายมาก่อนครับแล้วไอ้การที่แกไปอัดไอ้พวกเด็กวัยรุ่นในรถไฟขบวนนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตัวตนของแกถูกเปิดเผยครับว่ามิสเตอร์ฮัทแกหลบอยู่ที่นี่ทันทีครับมีหน่วยสวาทโจมตีมาถึงที่บ้านเลยครับซึ่งนั่นในฐานะภาพยนตร์มันนำมาซึ่งความบันเทิงของหนังแน่นอนครับมิสเตอร์ฮัทพาลูกเมียไปหลบชั้นใต้ดินนะครับพร้อมกับกดรหัสเป็นห้องลับที่แกทำเอาไว้ลูกเมียไม่รู้นะครับล็อกเอาไว้เลยเก็บเอาไว้แล้วบอกว่าอย่าโทรแจ้งตำรวจนะแล้วก็ปิดไฟบ้านทั้งหลังครับพร้อมกับไล่กระทืบไอ้คนที่เข้ามาบุกในบ้านซึ่งแกสู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วลีลาการแอคชั่นของบ๊อบโอเดนเคิร์กในเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะการใช้อาวุธปืนจากฝั่งตรงกันข้ามนะครับรวมถึงการใช้สภาวะแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้ครับ
I used to be what they call an auditor. The last guy anyone wants to see at their door.
ตัวอย่างหนังเรื่อง Nobody เนี่ยมีการเปิดฉากแอคชั่นให้เราได้เห็นหลายต่อหลายฉากครับพร้อมกับความลับหลายๆอย่างที่เราได้เห็นเกี่ยวกับมิสเตอร์ฮัทไม่ว่าจะเป็นไอ้ทองที่แกเก็บเอาไว้ หรือว่าสแตมอะไรบางอย่างที่น่าจะเป็น key หลักนี่แหละครับที่ทำให้ตัวแกเองเนี่ยโดนบุกมาถึงที่บ้านครับเมื่อตัวตนของแกถูกเปิดเผยครับแอคชั่นที่เกิดขึ้นในหนังไม่ได้มีแค่สองฉากที่เราเห็นนะครับนั่นก็คือฉากในรถไฟกับฉากที่บ้านเราเห็นตัวละครของบ๊อบ โอเดนเคิร์กออกไปข้างนอกหลายที่เลยครับแล้วก็ไปทำภารกิจอะไรบางอย่างครับโดนฝั่งตรงข้ามเอาปืนจี้แล้วก็เกิดฉากแอคชั่นมากมายตามมาครับในตัวอย่างหนังเนี่ยเราได้ยินคนในวงการนักฆ่าเนี่ยเรียกตัวละครมิสเตอร์ฮัทเนี่ยว่า Auditor ครับ Auditor ก็คือผู้ตรวจสอบอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งจากตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Nobody นะครับไม่ว่าจะตัวละครมิสเตอร์ฮัทของบ๊อบ โอเดนเคิร์กนะครับหรือว่าไอ้จักรวาลที่อยู่แวดล้อมตัวแกเนี่ยดูแล้วยังไงก็ต้องยอมรับครับว่ามันดูละม้ายคล้ายคลึงกับหนังเรื่อง John Wick เหลือเกินแต่ไม่ได้ลอกครับผมเชื่อว่าไม่ได้ลอกหรอกครับน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่มีอิทธิพลส่งมาถึงกันมากกว่าครับนั่นเป็นเพราะว่าถ้าเราไปเช็คดูเนี่ยมือเขียนบทที่รับผิดชอบเขียนบทให้กับภาพยนตร์เรื่อง Nobody เนี่ยก็คือมือเขียนบทที่ชื่อว่า The Rock Colstead ครับคนเขียนบท John Wick ทุกภาคนั่นเองครับฉะนั้นถ้า Nobody มันจะมีกลิ่นเหมือน John Wick อยู่บ้างเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องอะไรผิดนักหนาครับอย่างที่ผมบอกครับตัวอย่างหนังเรื่องนี้มีฉากแอคชั่นให้เราเห็นเยอะแยะมากมายครับพร้อมกับพฤติกรรมการทำอะไรแปลกๆของตัวละครครับซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมโยงกับอดีตของตัวละครไอ้มิสเตอร์ฮันของบ๊อบ โอเดนเคิร์กนั่นแหละครับแล้วนอกจากชื่อโปรดิวเซอร์นะครับอย่างเดวิดลีชเนี่ยผู้กำกับในหนังเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะถ้าเราดูตัวอย่างไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าลีลาการแอคชั่นของตัวละครนี้เนี่ยมันดูแบบแปลกหูแปลกตาแล้วก็ดูพิเศษน่าสนใจน่าตื่นเต้นไม่น้อยนะครับทั้งการใช้อุปกรณ์ไอ้นี่เนี่ยจะเป็นเหล็กเส้นแหละครับใส่ไปในกระบอกแล้วก็ยิงใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับไปจนถึงเอาธนบัตรเป็นปึกเนี่ยเผาแล้วก็โยนใส่กองใหญ่ครับรวมถึงฉากสำคัญช็อตนี้ครับช็อตปืนที่กล้องเหมือนจะหมุนตามปืนเป็นเทคนิคทางภาพที่ค่อนข้างพิเศษครับ แล้วก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนครับว่านี่คือลายเซ็นของผู้กำกับของหนังเรื่องนี้แกคือผู้กำกับชาวรัสเซียนะครับชื่อว่าอีเลียไนชูเลอร์เป็นผู้กำกับหนังที่เคยมีผลงานซึ่งเราคุ้นหูมาอยู่บ้างเนี่ยก็คือภาพยนตร์เรื่อง Hardcore Henry ครับอย่างที่เรารู้ครับว่า Hardcore Henry ใช้กล้องติดแทนสายตาตัวละครพระเอกให้เราเดินแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งตลอดทั้งเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฉะนั้นงานเทคนิคทางด้านภาพของผู้กำกับคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับถึงแม้ว่า Nobody จะไม่ได้ใช้เทคนิคหวือหวาแบบที่ Hardcore Henry ใช้แต่เชื่อว่าคิวแอคชั่นกับการดีไซน์งานด้านภาพเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับตัวอย่างหนังปิดด้วยการที่ตำรวจนะครับจับตัวคุณบ๊อบ โอเดนเคิร์กมาแล้วก็สอบถามครับว่าเฮียเฮียเป็นใครกันแน่เนี่ยตรงนี้เลยครับ
Who the fuck are you?
Me?
มันคือจังหวะพูดชื่อหนังเลยครับ I am Nobody แล้วก็ขึ้นโลโก้ได้เลยครับ นี่เลยครับตัวอย่างหนังเรื่อง Nobody ครับ หนังที่ใครได้เห็นตัวอย่างได้ฟังเรื่องย่อ อดนึกไม่ได้เลยครับว่านี่มัน John Wick ชัดๆเลย มันไม่ใช่ John Wick หรอกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า John Wick เนี่ยเราเห็นชัดเลยครับว่าพี่วิกแกไม่อยากกลับเข้าสู่วงการครับ แกโดนสภาวะบีบคั้นให้จำเป็นจะต้องกลับเข้าสู่วงการ ซึ่งแตกต่างจากตัวละครของคุณบ๊อบ โอเดนเคิร์คครับ ตัวละครมิสเตอร์ฮันต์แมนเซลคนนี้เนี่ยตอนแรกเห็นไหมครับ ตอนแกเอาขยะไปทิ้งแกอยู่กับที่บ้านแกทำตัวเป็นพ่อบ้านเนี่ยแกดูไม่เป็นตัวของตัวเองครับ ดูไม่มีความสุขอะ่ะ คือรู้ว่าตัวเองจำเป็นจะต้องเร้นกาย อย่าเปิดเผยตัวตน ทำตัวให้เป็นคนธรรมดาที่สุด แต่จอมยุทธคนนี้ไม่อยากเป็นคนธรรมดาแน่นอนครับ เพราะหลังจากที่เราได้เห็นว่าแกจำเป็นจะต้องเปิดเผยตัวตน เอาขวดผลักใส่หน้าไอ้บ้านนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยพอแกเริ่มแอคชั่น แกเริ่มตะลุย แกเริ่มตะลุมบอน เริ่มจับปืนจับนู่นจับนี่เนี่ย ดูเหมือนว่าตัวละครฮันแมนเซลเนี่ยจะมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าตอนที่เป็นพ่อบ้านธรรมดาธรรมดาหลายเท่าตัวนะครับ เรื่องราวของฮันแมนเซลในหนังเรื่อง Nobody จะมีอะไรผิดแผกแตกต่างไปจากตัวอย่างที่เราเห็นนี่หรือไม่ รอดูในหนังฉบับเต็มๆนะครับ ผมเชื่อว่านี่จะต้องเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่โอ้โหมันหยดติ๋งๆแน่นอนครับ
Give me the goddamn kitty cat bracelet!
เอาไว้มีตัวอย่างใหม่หรือว่ามีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับ Nobody เดี๋ยวผมจีน Viewfinder จะหยิบมารายงานให้ฟังก็แล้วกันนะครับ รวมถึงถ้าใครอยากจะให้ผมจีน Viewfinder พูดถึงตัวอย่างหนังเรื่องไหนนะครับ ใหม่ๆ สดๆ หรือว่าตัวอย่างที่เรา Major Trailer Talk ข้ามไปไม่ได้พูดถึงไปเนี่ย แล้วอยากจะให้พูดถึงสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้ครับ ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Me? I'm nobody.
Nobody! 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 Nobody!